สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube นะครับ ช่อง NakornStlyElec Channel นะครับ วันนี้จะมา แนะนำรุ่นโตชิบ้าทีวีนะครับ ที่ว่าเป็นรุ่นเก่านะครับ ซึ่งรุ่นนี้ก็คือ 32L3300VT นะครับ ตัวนี้มันก็จะเป็นสมาร์ททีวีรุ่นเก่านะครับ ซึ่ง มันดู YouTube ไม่ได้นะครับ ตอนนี้ ปัญหาคือสมัย ช่วงนั้นๆก็คงเน็ตจะไม่ค่อยได้ใช้กันสักเท่าไหร่ครับ ก็ใช้แต่ดูแต่ AV HDMI ครับ กับทีวีอนาล็อกแต่ก่อนนะครับ แต่ตอนนี้ก็ยังถือว่ายังดู YouTube ได้นะครับ ซึ่งขั้นตอนเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ ผมก็ได้ทำการทดลองแล้วครับ แต่การทดลองตัวนี้ปกติซื้อเครื่องมา มันจะมี USB มาให้นะครับ ซึ่งเป็น Wi-Fi ครับ แต่เราไม่ได้ใช้นะครับ ตอนนี้ก็ จะเป็นการที่ท่านผู้ชมได้มีกล่องเน็ตนะครับ อินเทอร์เน็ตนะครับ ไม่ว่าจะค่ายไหนก็แล้วแต่นะครับ สามารถเอามาใช้ได้นะครับ อันดับแรก ก็คือต้องมีที่เสียบสายแลนนะครับ แล้วก็กล่องเน็ตที่ใช้ซื้อสายแลนมาครับ ก็ แล้วแต่ความยาว จากกล่องมาหาทีวีก็ ไม่แพงครับ ราคาสายแลนไม่ถึง100แล้วครับ เดี๋ยวนี้ชุดหนึ่ง 10-20 เมตรนะครับ ก็สามารถซื้อมาเสียบได้ครับ แต่บางครั้งการที่ไม่ได้ใช้นะครับ การที่จะมาเสียบเนี่ยเพื่อจะมาอัปเกรดนะครับ แต่ว่าการที่ไม่ได้ใช้เนี่ย มันอาจจะสกปรกนะครับ ก็ควรจะ มีสเปรย์อะไรฉีดๆหน่อยก็ได้นะครับ ก็คือช่องสายแลนนี่ครับ บางครั้งก็ต้องชัด เสียบเข้าเสียบออกดูครับ เพื่อให้หน้าสัมผัสทองแดงมันมีการ เสียดสีกันนะครับ ตอนนี้ก็คือ ผมได้ทำการ เครื่องจริงตัวนี้จอมันเสียนะครับ ได้เปลี่ยนจอไปแล้วจอมือสองใส่นะครับ มือสองคือจอที่บอร์ดเสียนะครับ ได้ทำการสับเปลี่ยนจอเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็จะมาลองดู YouTube ครับ ผมก็ใช้เน็ตอินเทอร์เน็ตบ้านนะครับ เอาสายแลนเสียบเข้านะครับแต่ผมจะมาบอกวิธีนะครับ บางเสียบเข้าไปแล้วมันจะใช้ไม่ได้นะครับ ท่านผู้ชมต้องมันทำการอัปเกรดกันนะครับ ก็คือเสียบเข้าไปแล้วครับ แต่ ตอนนี้มันเป็นรุ่นเก่าแล้ว เวลาเราเสียบเข้าเราอย่าเสียบครั้งเดียวครับ เราต้อง ดึงเข้าดึงออกหลายครั้งเพื่อให้หน้าสัมผัสมันรับดีครับ เดี๋ยวเราจะหลงอาการครับ โอเคครับ นี่สายแลนนะครับ อันดับ2ก็คือตัวนี้จะเป็นช่อง USB นะครับ จะมีที่เสียบเมาส์ กับเสียบคีย์บอร์ด เอาคีย์บอร์ดนะครับ ง่ายครับ ต้องใช้คีย์บอร์ดพอดีตัวนี้ก็ฝุ่นเยอะนะครับ นานๆใช้ทีครับ ก็ไม่ได้ปัดสักเท่าไหร่ เดี๋ยวมาดูกันครับ เข้ามาแล้วก่อนหนึ่งก็เสียบสายครบแล้วเปิดเครื่องนะครับ สีแดงเป็นสีเขียวแล้วครับรอสักครู่นะครับ เนี่ยครับมาประมาณนี้ครับ ที่จริงมันต้องมีรีโมทนะครับ รีโมทกดเข้า ปุ่ม โฮมนะครับซึ่งเป็นรูปบ้านนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ ก็ต้องขออภัยนะครับ รีโมทของผมมันไม่มีครับผมใช้แอปเอานะครับ ก็คือรูปบ้านก็คือจะประมาณนี้ครับเนี่ย นะครับรูปบ้านนะครับพอกดที่รีโมทนะครับ กดที่รีโมทเอา สักครู่นะครับ ตอนกดตัวนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่าท่านผู้ชมจะขึ้นแบบนี้หรือเปล่านะครับเพราะว่า ของผมรีโมทมันมีอยู่ครับแต่หาไม่เจอนะครับก็จะใช้แบบนี้ให้ดูตามหน้าจอไปก่อนนะครับให้มันขึ้นแบบนี้นะครับ เราจะมาทำการอัปเกรดเครื่องนะครับ ก็คือเดี๋ยวสักครู่นะครับ ก็จะเลื่อนนะครับดูตามสีไปเลยนะครับ นี่นะครับ กดไปแล้วนะครับ นี่ครับ ตั้งค่าเครือข่ายนะครับ ก็ เลือกนะครับ ปกติมันก็ จะเป็นแบบเปิดเลือกแบบเปิดหมดเลยครับ คือเปิดให้หมดแล้วครับเราไม่ต้องไปทำอะไรครับแล้วก็ออกนะครับกดออกนะครับย้อนกลับนะครับ เมื่อได้หมดแล้วครับ ก็ให้มันขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วเรามาทำการอัปเกรดนะครับ ตอนนี้ก็ ให้มาทาง ตัวนี้นะครับ การตั้งค่านะครับที่เป็น ตัวนี้ครับ แล้วกด เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับสีน้ำเงินเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือนี่ครับยกระดับซอฟต์แวร์นะครับ นี่ครับ เราจะต้องเสียบสายแลนต้องมีเน็ตนะครับสายแลนนะครับ เสียบเสร็จก็กดโอเคไปเลยครับปล่อยให้อัปเกรดปลั๊กต้องแน่นห้ามหลวมนะครับปลั๊กทีวีห้ามถอดห้ามดับนะครับปล่อยมัน run จนครบ 100% แล้วมันจะ restart กลับมาใหม่ครับ อันนี้ผมได้ทำการอัปเกรดไปแล้วครับ เมื่อเราอัปเกรดเสร็จแล้วมันก็ restart กลับมาใหม่ครับ ทีนี้ เมื่อ restart กลับมาใหม่แล้ว สักครู่นะครับ เมื่อ restart กลับมาแล้วก็จะมาหน้าจอปกติแบบเดิมเรานะครับ แบบนี้เลยนะครับ แล้ว ผมไม่แน่ใจว่ารีโมทตัวนี้มันจะเหมือนกันไหมครับ ให้กดปุ่มเมนูนะครับ บางตัวอาจจะกดที่รูปบ้านนะครับ Home นะครับ เมนูกับ Home ครับ ลองดูครับ ตอนแรกผมอันนี้มันเป็นแอปนะครับ มันเลยไม่มีตัวอย่างของรีโมทจริงๆ มากดให้ดูครับ เลยทำตามลำบากนะครับ แต่ว่าให้ดูที่หน้าจอนะครับ ของผมนี่ตัวนี้มันกดเมนูนะครับ นี่ครับ ตอนแรกนะครับ มันจะไม่ขึ้น YouTube นะครับ มันจะเป็นสีขาวๆเหมือนกดใช้งานไม่ได้นะครับ เดี๋ยวดูไหมครับ ตัวนี้ครับ ทีนี้มันเป็นเข้มแล้วครับ สีเข้มแล้วก็คือใช้งาน YouTube ได้ครับ เนี่ยครับ ตัวนี้จะกดไม่ได้นะครับ มันจะข้ามไปตั้งเวลาปิดเลยนะครับ จาก Media Player เป็นตั้งเวลาปิดนะครับ มันจะกดไม่ได้ พออัปเกรดแล้วมันกดได้นะครับ กด YouTube ได้ ผมก็เลือกมาที่ YouTube นะครับ แล้วกดโอเคนะครับ เลือกมากดโอเคครับ มาแล้วครับ ก็เดี๋ยวสักครู่นะครับ มาแล้วครับ YouTube ครับ เงาสะท้อนเยอะหน่อยนะครับ นี่ครับ ก็ นี่ครับมาแล้วครับ รับ YouTube ได้ครับ แต่บางคนนะครับ ตอนที่เปิดรับ YouTube นะครับ มันจะไม่ภาพเล่นมันจะไม่ละเอียดนะครับ เราต้องมาเลือกนะครับ ยกตัวอย่างครับ ตอนนี้ผมเลือกภาพตัวนี้อยู่นะครับ เล่นวิดีโอตัวแรกนี้อยู่ครับมาแล้วครับ ที่จริงมันจะให้ใส่ รหัส การเล่น YouTube ของเราคือพวก Gmail ของ Google นะครับ เราก็ใส่ไปเลยนะครับ ก็มีเงาสะท้อนเยอะหน่อยนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ นี่ครับมาแล้วครับ มาแล้วมันก็จะมัวๆอย่างนี้นะครับ ที่จริงมันไม่ได้มัวนะครับ มันอยู่ที่การตั้งค่าเราครับ เราก็กด Enter นะครับ ที่คีย์บอร์ดนะครับ Enter นะครับ แล้วเดี๋ยวสักครู่ครับดูครับ Enter ครับ แล้วจะขึ้นตรงนี้ครับ3จุดนะครับ เลือกมาครับ Enter แล้วกดสอนนี่ครับสอน สามเหลี่ยมนี่ครับขึ้นลงครับ กด Enter ก่อนนะครับ เพื่อตั้งค่านะครับ ดูนะครับ Enter แล้วก็ชี้สอนขึ้นแล้วก็ ขวาให้มาขึ้นตรงนี้ครับ เพื่อตั้งค่าความละเอียด Enter ครับกด Enter นี่ครับ ตอนนี้จะขึ้นให้เราเลือกนะครับ เอาใหม่นะครับ มองที่หน้าจอกับมองที่ปุ่มด้วยนะครับ
ฮัลโหล
กด Enter แล้วเลือกขึ้นบนครับ
เวลาแล้วที่เราต้องไปโรงเรียนกันไปกันเถอะ
ก็มาทางนี้ครับ แล้วกด Enter อีกทีหนึ่ง
ใครให้ขนมปังมาเนี่ยขอบคุณนะไปกันเร็ว
นี่ครับ แล้วกด Enter อีกทีหนึ่งครับ
จริงเหรอโอ้
นี่ครับ จะมีให้เลือกนะครับ ความละเอียดตัวนี้น่าจะ360เราก็เลือกเป็น480นะครับ ถ้า720มากเน็ตไม่แรงก็จะสะดุดครับ เอา480พอ นี่ครับ ก็ถือว่ายังเป็นทีวีที่ยังเล่น
มาเลยนะเนี่ยทุกคนไปกันเถอะเราต้องไปโรงเรียนกันแล้วสายแล้วนะเนี่ยตูน
YouTube ได้สบายอยู่นะครับ เอาไว้ดูหนังเอาไว้ฟังเพลงได้สบายครับโดยที่มีกล่องเน็ตอย่างเดียวนะครับ
อาจารย์เกมต่อยแน่เลย
ก็ลองดูนะครับ ปรับความละเอียดหน้าจอบางครั้งเปิดมาภาพมันจะเบลอๆครับเพราะความละเอียดยังไม่ได้นะครับ
โอ้ยโรงเรียนยังไม่เข้าเลยแต่ว่าเรามาเร็วอยู่นะเนี่ยใช่ไหม
ก็อย่าลืมแค่กด Enter
ไอ้ อะ
แล้วดูที่หน้าจอแล้วก็เลื่อนครับ เลื่อนตัวนี้ขึ้น
สวัสดีนายเป็นใครอ่ะ
ให้มันเป็นแบบนี้แล้วก็เลื่อน ข้างนี้ขึ้นให้มันเป็นแบบนี้ 3จุดแล้วกด
แล้วนายไปทำอะไรที่นี่เนี่ย
Enter อีกทีหนึ่ง
นายอย่าคิดมากเลยต้องเป็นเราเลยเราต้องเสียพ่อแม่ไป
แล้ว Enter อีกทีหนึ่ง ปุ๊บตรงนี้เปลี่ยนเนี่ยเลือกความละเอียด Enter เอาครับลองดูถ้าเน็ตแรงจริง720ก็ดูได้สบายนะครับโอเคครับแล้วกด Enter ครับ นี่ครับ
ไป
แค่นี้ทีวีเครื่องเก่าๆโตชิบ้ารุ่น
ไม่เป็นไรนะนายสู้ๆนะไปทุกคนไปเถอะเร็วโรงเรียนได้แล้วโรงเรียนสายแล้วเนี่ยเร็วๆเดี๋ยวก็เด็กเกเรมาทำร้ายหรอกเราไปซ้ายเลย
32L3300VT ก็ดู YouTube ได้แล้วครับ โอเคครับผม
ที่เราอยู่ไหน
มีคีย์บอร์ดคอมก็ไม่แพงครับมือสองก็ไม่เกิน50 บาท
ขวาซ้ายโอ้โหนี่
ของใหม่ก็ 99 บาท
น่ารักน่ารัก
ซื้อมาใช้ได้ครับเมาส์ก็ลองดูครับ
สวัสดีครับอาจารย์เอง
ตามความถนัดครับ
สวัสดีครับ
โอเคครับ ถ้าคลิปมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมทางช่อง NakornStlyElec.Channel ด้วยนะครับ
คนเข้ามาแล้วปิดประตูด้วยไอ้เข้าไปไอ้ นั่งหน้าให้หมดเลยเรามีสี่โต๊ะอาจจะ
สวัสดีครับผม นี่นะครับ เมื่อกี้ต้องขออภัยนะครับ เมื่อกี้อยู่ด้านนอกก็อาจจะมองไม่ชัดเจน เห็นไหมครับ ภาพมันจะไม่ค่อยละเอียดนะครับ เดี๋ยวเรามาตั้งค่ากด Enter ครับ แล้วก็เลือก ขึ้นนะครับให้เป็นสีขาวนะครับแล้ว ขวามือครับกด Enter อีกทีหนึ่งครับ แล้วก็กด Enter อีกทีหนึ่งครับ ตรงนี้มันจะไม่ใช่ภาษาไทยครับแต่ตัวล่างจะเป็นตัวต่ำสุดครับเราเลือก เอาครับอันนี้น่าจะ480อันนี้น่าจะ720นะครับ ผมเอาแค่480นะครับกด Enter ครับ แล้วก็จะชัดขึ้นกว่าเดิมนะครับ นี่ครับ ภาพก็สวยใสนะครับ นี่ครับ โอเคครับผมลองดูนะครับ ดีกว่าทิ้งไว้ดูแค่กล่องดิจิตอลอย่างเดียวถ้ามีเน็ตก็แค่ซื้อสายแลนมาต่อเอานะครับก็สามารถใช้ดู YouTube ได้ครับ ภาพสวยครับโอเคครับผมสวัสดีครับ